สวัสดีครั้ง สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนโหลดเอ่ม สอนลง mod จี ที เอ นะครับ เอ่อ mod ที่ผมจะให้นี่ก็คือ mod เมื่อกี้ mod อะไรวะ mod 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 อันเนี้ยฮะ อืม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  นี่ครับ mod ที่ใช้เป็น mod ของรถตำรวจนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ พอคุณดาวน์โหลดเสร็จคุณก็ จะได้หน้าตาอย่างนี้ นี่นะฮะ ให้คุณทำการ extract file นะครับ หรือ extract here ก็ได้ ถ้าโหลดในเข้าใน จี ที เอ เลยนะครับ extract file ปุ๊บ เข้าไปที่ไฟล์เกมนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วคราวนี้ ถ้าใครยังไม่มี จี จี เอ็ม เอ็ม สามารถเข้าไปโหลดกันได้เลยนะฮะ ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะไม่มี จี จี เอ็ม เอ็ม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้า จี เอ็ม เอ็ม ได้แล้วใช่ไหมครับ ให้คุณกดที่ installer นะครับ กดที่อันแรกนี่นะฮะ แล้วก็หาไฟล์ ไฟล์ ไฟล์ ไฟล์อยู่ไหน หาไฟล์ที่คุณแตกไฟล์ออกมานะครับ อันนั้นนี่มันเป็นยังไงวะ นี่นะฮะ COPBIKE ดี เอฟ เอฟ นะครับ แล้วก็กดอันที่สองอีกรอบหนึ่งเป็น ที เอ็กซ์ ดี COPBIKE อีกรอบ แล้วก็ ให้คุณกด is install นะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ลองเขียนดู COPBIKE นี่นะฮะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ลองเข้าไปดูใน จี ที เอ เลยนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็ ก็ได้เข้าเกมแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จี ที เอ San Andreas ให้คุณเข้าที่ โหลดเกมของคุณหรือ New Game นะครับ แล้วก็ให้คุณหา รถตำรวจนะครับ คุณหาตำรวจ อ่ะ และนี่ก็คือตัวของผม ซี เจ ไออ้วน เสกรถ เอช พี วี หนึ่งพัน นะครับ นี่นะฮะ มาแล้วนะครับ มันคือรถตำรวจนะครับ ทดสอบให้ดูก่อน เดี๋ยวจะหาว่าขับไม่ได้ หาว่าขี้โม้ขี้โม้ นั่นไงตำรวจ ถ้าชอบหรือว่าทำได้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยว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  คันกู ของกู ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาหรอก แข็งปะล่ะ เอ้ยโดนอีกแล้วกู เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดก โอเค เดี๋ยวคราวหน้าผมจะสอนโหลด เค เอส อาร์ นะครับ คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน นี่นะฮะ คันนี้เลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ฮะ ขอบคุณครับ